อ้าวครูเดินดูแล้วข้อนี้ครับ มีคนที่ได้อยู่หลายคนเลยนะถือว่าเป็นข้อแรกของวัน ที่ ฮะ ตอบข้อ2 นะครับแต่เธอช้าไปว่าเธอช้าไป
เย้ ไม่ใช่ทำไมหนูได้หนูบวกเลขหลังหนูก็ได้
นะครับช้าไปคนที่ได้คนแรกเลยก็จะเป็นใบตองใบตองแล้วก็มาแบม นั่นแหละทีนี้ข้อนี้มันไม่ควรจะช้าเลยสมาชิกมากที่สุดกับน้อยที่สุดรวมกันเครื่องหมายอะไร บวกเครื่องหมายบวกนะครับ รวมกัน ไม่มีอะไรเลยบวก ปากกาครูวิสัย กาแบบแจ่มๆครูถามว่าบวกกันสามารถเอาอะไรมากสุด82มากสุดกับน้อยที่สุดมองเมื่อกี้นี้ถ้าคุณยังไปดู45นะ เลือกวัน ชมรมที่นักเรียนมีสมาชิกมากที่สุดนี่คือชมรมมีเท่านี้สมาชิกมากสุดคือนี้แชร์บอลน้อยสุดก็ ฟุตบอลบวกกันธรรมดาถามว่าเอา42ขึ้นหน้าได้ไหมแล้วบวกกันได้ไหม ได้นะครับเหลือไป2ก็ได้บวกกันสามารถตั้งตัวน้อยขึ้นก่อนก็ได้ หลักมีแค่นี้แต่ถ้าลบห้าม บวกกันก็เป็น4นี่เป็น12ก็ชัดเจน นะครับก็ตอบข้อนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็ ถ้าเป็นข้อสอบเลื่อนมาทำกว้างๆก่อนข้อหนึ่งทำไม่ได้ข้อสองทำไม่ได้เลื่อนมาทำข้อสามก่อนหรือข้อที่ทำได้ก่อนเพื่อแบบเอากำลังใจ ถ้าเราทำข้อนี้ได้ปุ๊บโอ้โหใจมันชื้นอ่ะเจอปุ๊บก็ทำได้ แต่ถ้ายัง ข้อหนึ่งมันยากเลยนะพยายามทำข้อหนึ่งเสียเวลา10 นาที20 นาทีทำข้อเดียวโอ้โหงั้นไม่ทันนะ เทคนิคนะเอาต่อไปข้อ27นะครับ